สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ด เดือนห้าปีหกสี่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิวชุดดักนกกวักให้ ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนของชุดดักนกกวักกันเลยครับผมนี่ฮะ นี่ก็เป็น ชุดพร้อมต่อพร้อมดักครับผมหนึ่งชุดก็จะมี คลื่นแขวนสี่สิบเอ็ดบวงพร้อมลังเก็บ กระดิ่งสองอัน memory ลำโพงนกกวักย่างนี่ครับ นี่คือชุดพร้อมต่อครับผมชุดพร้อมต่อ นี่ก็ทางค่ายเซียนคลื่นได้ นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องกันครับผมก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆนี่ครับสำหรับทันที สนใจก็ทักเข้ามาครับผม นี่ฮะเป็นชุดโปรราคาบานๆครับผมราคากันเองตอนนี้ก็โทรเข้ามา คุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผมสำหรับท่านที่สนใจอยากสั่งซื้อแยกชิ้น บ่ว่าสิเป็นคลื่นแขวนหรือว่าลำโพง memory นกกวักย่างนะฮะขาดเรือใดก็ทักเข้ามาครับผมทักเข้ามา เดี๋ยวตอนนี้ทางค่ายเซียนคลื่นก็สิพาไปชม สินค้าที่ทางค่ายกำลังสิได้ นำไปจัดส่งที่ไปรษณีย์กับผมที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามาเดี๋ยวพาไปเบิ่ง รายละเอียดก่อนจัดส่งครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวสิพาไปชม บรรยากาศบงเฮ็ดคืนแควนครับผมแล้วก็ บรรยากาศสินค้าครับ ครับเดี๋ยวพาไปชม รายละเอียดครับผม อ่านี่ครับรายละเอียดสินค้าที่ทางไข่กำลังสิไปจัดส่งอยู่ที่ไปรษณีย์ครับผมนี่ สำหรับท่านที่สั่งเข้ามากอะ นี่ครับผมรายละเอียดกำลัง สินำไปจัดส่งกับผมสินค้ากำลังที่จัดส่ง สำหรับท่านที่ สั่งเข้ามาในช่วง วันเสาร์วันอาทิตย์ครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ทางไข่เซียนคลื่นก็สิได้ นำสินค้าไปจัดส่งเดี๋ยวพาไปชม บรรยากาศ นี่ฮะทำคืนแขวนกับผม บรรยากาศที่ทำงาน เดี๋ยวมาชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันครับผมนี่ก็สำหรับ คืนแขวนก็สิได้จัดส่งอีกที่ก็ ตอนเช้าวันพุธครับผมวันอังคารวันพุธ นี่ครับเพราะว่าสิออกไปส่งสินค้า กลับมาก็สิได้ เนี่ยเฮ็ด นี่แจ้งลูกค้าสำหรับ ท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมตอนนี้ก็ สินค้าก็รีวิวเปิดขายกันตามวันที่ครับผมเปิดขายกันตามวันที่ นี่ฮะ งานเสร็จทางขายเซียนครืนก็จะได้แจ้ง รายละเอียดสินค้าใหม่ๆให้ได้ชมกันตามวันที่ครับผมนี่ฮะ ก็สำหรับท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผมก็ฝาก บอกต่อๆไปนะครับผมสำหรับท่านที่เพิ่งเข้าเห็นคลิป เห็นวิดีโอก็กดติดตามไว้เลยครับผมทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ นี่ฮะก็สิได้รีวิวแจ้งให้ได้ทราบกันเรื่อยๆครับผมก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ พามาชมบรรยากาศครับผม เครื่องออกกำลังกายก็มีครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมลอยสิบโลแล้วครับ
ไป